How much is this puppy? ตลาดนัดภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ Flea market แต่ว่าสะกดว่า F L E A flea market ตลาดนัดนะคะ ลองเสียงดูค่ะ flea market เดี๋ยวมาดูคำศัพท์ของที่ขายกันในตลาดนัดกันดูนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะพ่อค้า How much is this puppy? พ่อค้าภาษาอังกฤษเรียกว่า vendor แม่ค้าก็เรียกว่า vendor ได้นะคะ ส่วนราคาเท่าไหร่ก็ how much is แล้วก็สิ่งที่เราถามค่ะ เนี่ยตัวเนี้ย puppy เขาเรียกว่าลูกหมานะคะ puppy แต่ตัวเนี้ยมันเป็นลูกหมาตัวใหญ่ไปหน่อยค่ะ ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ของใช้มือสองต่างๆ second hand goods. Goods ตัวเนี้ยไม่ได้แปลว่าดีนะคะ เห็นไหมว่ามันเติม s ก็จะแปลว่าสินค้าค่ะ Second hand ก็คือมือสอง second hand goods สินค้ามือสอง ลองเสียงดูนะคะ second hand goods. แน่นอนต้องขายเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า clothes ลองเสียงดูนะคะ clothes. ขนมหวานภาษาอังกฤษคือคำว่า desserts. Desserts แต่ถ้าเกิดเป็นขนมหวานแบบไทยอะค่ะ เราก็ใส่คำว่าไทยเข้าไปข้างหน้าค่ะ Thai desserts ขนมหวานแบบไทยๆค่ะ จุบุงห้องนอนเหรอลูก <laughs> ขนมหวานที่ดังของประเทศไทยนะคะ ก็คือข้าวเหนียวมะม่วง นับเป็นขนมหวานไหมอ่ะ มาดูข้าวเหนียวกันนะคะ Sticky rice ลองเสียงดูนะคะ sticky rice. Sticky คืออะไรที่มันเหนียวเหนียวอะค่ะ rice ก็คือข้าว ก็คือข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ ทีนี้กินกับมะม่วงก็พูดว่า with mango. Sticky rice with mango ลองพูดดูค่ะ มันก็ต้องมีอาหารขายใช่ไหมคะ ในเมื่อเราพูดถึงข้าวเหนียวแล้วเนี่ย ก็คือคำว่าอะไรนะ sticky rice เราก็น่าจะนึกถึงไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่ของคนใต้แบบครูหนุนเนี่ย <laughs> ว่าไงคะ Fried chicken ไก่ทอดนะคะ ลองพูดดูนะคะ fried chicken ไหนๆก็เรียนไก่ทอดแล้ว ดูคำว่าหมูทอดกันบ้างนะคะ เราจะไม่ใช้ pig กันนะคะ pig มันเป็นหมูเป็นตัวยังไม่ตาย อันนี้ต้องใช้คำว่า pork ก็คือเนื้อหมูค่ะ ถ้าหมูทอดก็คือ fried pork หมูทอดค่ะ ลองพูดดูนะคะ fried pork. ถ้านักเรียนพูดว่า pig เนี่ยไม่ได้จริงๆนะ มันจะทอดหมูเป็นๆเลยละมั้ง ก็ต้องมีเครื่องดื่มใช่ไหมคะ เครื่องดื่มเนี่ยมีสองคำนะคะคำว่า drinks อันนี้เป็นเครื่องดื่มเหมือนกันค่ะ ออกเสียงด้วยนะคะ drinks. อีกคำค่ะ beverages ลองเสียงดูนะ beverages. ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ Noodles. Noodles. แต่ถ้ามาม่าเนี่ยครูหนุนเคยสอนไปแล้วนะในคลิปก่อนหน้านี้ว่าไงนะ Instant noodles. Instant มันแปลว่าทันทีอะค่ะ Instant noodles ก็กินได้ทันทีเลย ถ้า noodles แบบนี้ต้องให้แม่ค้าเขาทำให้ก่อนไง ก็คงต้องมีผักใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษ vegetables ลองเสียงดูนะคะ vegetables.
ไม่ใช่ table ใด ๆ เลยนะ ไม่เอา vegetable นะ vegetables มีผักแล้วก็ต้องมีผลไม้ใช่ไหมคะ fruits ลองเสียงดูนะคะ fruits ตัวนี้อ่านออกเสียงผิดไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า food จะแปลว่าอาหารค่ะ food แต่ถ้าผิดอีกคำหนึ่งนะคะ foot อันเนี้ยแปลว่าเท้านะคะ ต้องระวังดีๆนะคะ fruits ผลไม้ food อาหาร foot ตีน <laughs> ก็เลยต้องระวังดีๆนะคะ การออกเสียงภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าตลาดนัดว่ายังไงนะคะ flea market ทีนี้ถ้าบอกว่า เออ มันมีตลาดนัดทุกวันเสาร์เลย ที่จอดรถของโรงเรียนน่ะ ตรงลานจอดรถน่ะ ก็จะพูดว่า There's a flea market every Saturday in the school parking lot อ่ะ มาดูกันนะคะ There ตรงนี้คือ there is นะคะ there's ก็คือแปลว่ามี a flea market ก็คือตลาดนัดนะคะ every Saturday ทุกวันเสาร์เลย parking lot ตัวเนี้ยค่ะ มันจะแปลว่าลานจอดรถ ทีนี้พอเราใส่ school parking lot ก็จะแปลว่าลานจอดรถของโรงเรียน ทั้งประโยคนะคะ There's a flea market every Saturday in the school parking lot เนี่ย ก็มีตลาดนัดทุกวันเสาร์เลย ตรงนี้นักเรียนจะเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์ก็ได้ค่ะ every Sunday อ่ะ เป็นสถานที่ก็ได้ค่ะ in my village ในหมู่บ้านของฉันก็ได้เหมือนกันค่ะ เอ มีคำไหนที่เรารู้จักอยู่แล้วบ้างคะ พิมพ์บอกไว้หน่อยนะคะ และถ้าคำไหนที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลย ก็พิมพ์บอกไว้ด้วยนะครูหนุนจะไปอ่านนะสำหรับคนที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ มีมินิคอร์สอยู่ตรงนี้นะคะ 300 บาทนะ ถ้าสมัครแล้วเนี่ยก็แคปหน้าจอส่งไปให้คุณหนุนนะคะ เดี๋ยวคุณหนุนส่งไฟล์ PDF ไปให้จะได้เป็นประกอบการเรียนนะคะ แต่ถ้าอยากเรียนคอร์สใหญ่เลยเนี่ย ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ กดไปที่ตรงหน้าโปรไฟล์ค่ะ ตรงนั้นแหละนะ ถ้าอยากเรียนเก่งภาษาอังกฤษทักมานะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของเองจ้ะ bye แล้วเจอกันในไลฟ์นะคะ